5 ปัจจัยเสี่ยงกระดูกพรุนนะคะ วัย 35-40 เนี่ยฟังไว้เนิ่นๆเลยนะคะ กระดูกพรุนเนี่ยมันจัดว่าเป็นภัยเงียบที่เราห้ามมองข้ามเด็ดขาดเลย ก่อนจะไป ดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามช่องลีชะลอวัยให้ลีด้วยนะคะ ไอ้โรคกระดูกพรุนที่ว่าเนี่ย มันก็มีอยู่ได้2สภาวะนะคะ ก็คืออย่างอันแรกก็คือมันจะเป็นอย่างความหนาแน่นของกระดูกลดลงในช่วงที่วัยกำลังเติบโต และอีกอันหนึ่งก็คือสูญเสียมวลกระดูกอย่างมากเลยหลังจากที่เราอายุ 25 ปีไปแล้วเนี่ยมวลกระดูกมันจะลดลง 0.5 ถึง 1% ของทุกปี แล้วมันก็ลงมาเรื่อยๆ ส่วนภัยเงียบเกี่ยวกับกระดูกพรุนก็คือแรกๆมันไม่แสดงออกนะคะ มันก็จะสะสมไว้จนกระทั่งคุณมีอาการปวดหลังมากๆ แล้วอาการของกระดูกสันหลังเนี่ยมันจะโค้งตัวนะคะ เตี้ยค่อมลงกล้ามเนื้อก็จะลีบ กระดูกแขนขาเราอ่ะจะเปราะแล้วก็กระดูกบางจนเราหักได้ เกิดอาการพิการนะคะ แล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง ติดเชื้อ แล้วก็ทำให้เราเสียชีวิตในที่สุดนะคะ นี่มาดู 5 ปัจจัยเสี่ยงกระดูกพรุนคืออะไร อันดับแรกคือพันธุกรรม อันที่ 2 การใช้ชีวิตก็คืออาหารกับการออกกำลังกาย อันที่ 3 คือเพศกับอายุ ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นกระดูกพรุนมากกว่าผู้ชายถึง 2-3 เท่าเลยนะคะ แต่ว่าผู้ชายก็เป็นได้นะอันที่ 4 ยาบางอย่างที่เรากินต่อเนื่องยาแก้ปวดสเตียรอยด์นานๆเนี่ยหรือการดื่มแอลกอฮอล์ที่มากกว่า 3 แก้วต่อวัน ดื่มน้ำอัดลมมากกว่า 4 กระป๋องต่อวัน มันจะขัดขวางการดูดซึมแคลเซียม คนที่ทานเกลือมากกว่า 1 ช้อนชานะคะ ก็มีความเสี่ยงกระดูกพรุนทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างข้อ 5 ก็คือการขาดสารอาหารที่ไว้สร้างกระดูกอย่างพวกการขาดแคลเซียมแร่ธาตุสำคัญจากการที่คุณไม่ทานอาหารบางประเภท ซึ่งวัยต่างๆเนี่ยเขาก็จะต้องการแคลเซียมต่างๆกันนะคะอย่างเด็กอ่ะต้องการแค่ 600 ถึง 800 มิลลิกรัม วัยรุ่นต้องการ 800 ถึง 1,000 วัย 55 ปีขึ้นไปต้องการมากถึง 1,200 มิลลิกรัมต่อวันเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเราไม่อยากขาดแคลเซียมเนี่ยแล้วเราจะเลือกกินแคลเซียมแบบไหน ของคือมันมีขายเยอะแยะมากเลย ถ้าเป็นลีนะลีเลือกทาน ยี่ห้อหรือแบรนด์ ที่ชื่อแคลซิมอร์นะแคลเซียมนะแล้วก็มันมีแร่ธาตุที่สำคัญในการสร้างกระดูกนะคะ ซึ่งมันต่างจากทั่วๆไปที่ขายแคลซิมอร์เนี่ยเขาจะอยู่ในรูปแบบของเกลือซิเตรตแล้วก็เกลือฟอสเฟตซึ่งมันจะดูดซึมเข้าร่างกายได้ดีกว่าประเภทแคลเซียมในรูปแบบของคาร์บอเนตนะคะ ซึ่งมันถึง 4 เท่าเลยมันดูดซึมได้ดีกว่าแบบคาร์บอเนตเนี่ยทีนี้การดูดซึมเนี่ยของคาร์บอเนตเนี่ยเขาจะดูดซึมได้ไม่เกิน 30% นะคะแล้วก็มีอาการข้างเคียงอย่างท้องอืดท้องผูกแล้วก็ง่ายต่อการถูกกรดในกระเพาะเนี่ยทำลายด้วยนะคะนี่ส่วนถ้าเป็นพวกเกลือซิเตรตเนี่ยมันจะดูดซึมเข้าร่างกายได้ถึง 50% ส่วน เกลือฟอสเฟตจะดูดซึมได้ถึง 40% นะคะ แล้วก็มันมีแร่ธาตุจำเป็นคู่กับพวกแคลเซียม ก็คือตัวแมกนีเซียมนั่นเอง ซึ่งแมกนีเซียมเนี่ยมันจะต้องมีในอัตราส่วนที่เหมาะสมก็คือ2ต่อ1นะคะ ถ้าแคลเซียมยี่ห้อไหนไม่มีแมกนีเซียมในอัตราส่วน2ต่อ1เนี่ย มันทำให้การดูดซึมแคลเซียมเข้าร่างกายก็จะลดน้อยลงไปด้วยค่ะ ทีนี้ช่วงท้ายนี้เนี่ยลีมีเพื่อนคนหนึ่งนะคะเขาชื่อคุณยูอัชลีเหลืองเผาเพิดนะคะเขาอายุ 57 ปี เขาก็ทำงานบัญชีให้กับบริษัทจัดจำหน่ายรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งนะคะ เธอประสบอุบัติเหตุนะคะ กระดูกหัก แต่ว่าก็รักษาตัวได้ไวเร็วกว่าเวลาที่หมอบอกเยอะมากเลยนี่ลองมาฟังเธอแบ่งปันเรื่องนี้กันนะคะ
ก็ ฝนตกอะค่ะเราก็เดินไปเนี่ยปรากฏว่าลื่นหกล้มค่ะแล้วก็ขาเราพับลงพอขาพับลงเนี่ยปุ๊บ มันรู้สึกเจ็บแป๊บเนี่ยเราก็คิดว่าเป็นที่เส้นเอ็นนะคะไม่คิดว่าจะกระดูกหักอะค่ะจนกลับบ้านเราเช้าขึ้นมานี้เท้าบวมมากก็เลยไปหาหมอเพราะว่าหมอก็เลยเอ็กซเรย์บอกว่าปรากฏว่ากระดูกเท้าหักค่ะกระดูกข้างตรงนี้ด้านข้างเนี่ยหักไปอันนี้ก็เลยหมอก็เลยบอกว่าต้องใส่เฝือกพอใส่เฝือกปุ๊บเนี่ยด้วยความที่ยุทธทำงานประจำใช่ไหมคะก็จะต้องไปงานทำงานเนี่ยคุณหมอบอกไม่ได้ก็จะต้องหยุดทำงานนะคะเพราะว่าเดินทางไม่สะดวกแล้วเราก็ไม่ได้ขับรถด้วยเดินทางด้วยรถสาธารณะนะคะ ตอนนี้ก็ถามคุณหมอว่าจะต้องหยุดนานแค่ไหนคุณหมอบอกว่าถ้า ใส่เฝือกเนี่ยค่ะก็อย่างน้อยก็ต้อง3 เดือนถึงจะถอดได้นะคะที่เท้านั้นแล้วก็ระหว่างนั้นนะหมอก็ให้ยาแคลเซียมจากโรงพยาบาลมาด้วยซึ่งก็ได้ความรู้อย่างเดียวจากนูสกินเนี่ยค่ะว่าแคลเซียมมีหลายแบบมีถือนะคะตัวคาร์บอเนตตอนนี้เราก็รู้ว่านูสกินเนี่ยค่ะมีแคลซิมอร์ซึ่งมันดูดซึมได้ดีอยู่แล้วเนี่ยก็เลยไม่ได้รับยาหมอก็มาทานแคลซิมอร์ตั้งแต่วันที่แรกเลยที่กระดูกเราหักนะคะตอนนั้นแล้วระหว่างนั้นน่ะคุณหมอก็จะให้เราไปเอ็กซเรย์ไปหาคุณหมอทุกสัปดาห์แล้วก็ได้เอ็กซเรย์วันนั้นอยู่ก็ขอปรินคุณหมอมาด้วยเพราะอยากรู้ว่าไอ้สิ่งที่เรากินเข้าไปนะคะมันประสานกระดูกได้ยังไงนะคะก็เลยทำให้ได้เห็นนะคะว่า มีการดูดซึมที่ดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือมวลกระดูกเราเพิ่มขึ้นค่ะพี่แดงซึ่งจากที่หมอบอกว่ายุต้องใช้เวลา3 เดือนนะคะที่ว่าจะต้องถอดเฝือกเนี่ยค่ะทานไปแคลซิมอร์เนี่ยประมาณแค่เดือนครึ่ง เนี่ยเราก็สามารถถอดเฝือกได้แล้วก็เดินได้เพียงแต่ว่าต้องใช้ไม้ค้ำในการช่วยพยุงเดินนะคะแต่ก็มันก็เลยทำให้นึกว่าเรามีความมั่นใจนะคะในผลิตภัณฑ์เรายิ่งจะบอกว่าตัวแคลซิมอร์ค่ะมันทานง่ายมากเลยเม็ดเล็กนิดเดียวก็อย่างที่พี่แดงบอกนะคะมันเป็น all in one เราทานเม็ดเดียวอะค่ะมันดูดซึมได้โดยเพราะมันมีทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมนะคะ zinc แล้วก็วิตามินดี เนี่ยตรงนี้ก็เลยบอกว่ายิ่งเราประสบกับตัวเองนะคะเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองที่ว่ามันดีขึ้นนะคะก็ทำให้ยิ่งมั่นใจค่ะในผลิตภัณฑ์ของฟาร์มาเน็กนะคะก็ขอบคุณมากค่ะ